สวัสดีครับ พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ครับ อดีตสภาผู้แทนราษฎร ปัจจุบันเป็นนักวิชาการอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดครับ สามสิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่คุณพ่อเสียชีวิตครับ อันที่สองก็คือการสมัครเป็นสสของพรรคอนาคตใหม่ครับ อันที่สามก็คือวันที่ผมชนะเลือกตั้งครับ
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ C Level รายการที่นำเสนอจุดเปลี่ยนของชีวิตและจุดเปลี่ยนของธุรกิจกับดิฉันน้ำอ้อยขอเขียนกลาง ซึ่งรายการของเราค่ะก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพบกับบุคคลที่น่าสนใจที่มีจุดเปลี่ยนของชีวิตมากมาย และวันนี้ค่ะ เราก็อยู่กับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะ ซึ่งก็ถือว่ามีจุดเปลี่ยนในชีวิตทั้งจากธุรกิจสู่นักการเมืองระดับชาติ ค่ะ คุณพิธาถือว่ามีจุดเปลี่ยนในชีวิตมากมายทั้งการทำธุรกิจแล้วก็นักการเมืองระดับชาติซึ่งตอนเนี้ยแล้วก็ถือว่ามีจุดเปลี่ยนอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งบทบาททางการเมืองตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ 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 เอาละปัจจุบันก่อนนะครับ ปัจจุบันก็พอโดน ตัดสิทธิ์ทางการเมือง สิบ ปีครับ ตอนนี้ก็ใช้เวลาไปๆมาๆระหว่างบอสตันกับกรุงเทพ แต่ว่าตอนนี้ก็มหาวิทยาลัยปิดเทอมอยู่ ก็เลย กลับมาอยู่ที่เมืองไทยได้ แต่ว่าพอเปิดเทอมมกราช่วงนั้นก็คงต้องกลับไปอยู่ที่บอสตันซะเป็นส่วนใหญ่ ก็ตอนนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น visiting fellow ก็คงจะประมาณว่าเป็นนักวิชาการที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเหมือนกับว่าเป็น ทรัพยากรให้กับนักเรียนหรือว่าให้ศาสตราจารย์ครูต่างๆที่เขาสอนวิชาอาจจะสอนทฤษฎี แล้วเราก็เอาสิ่งที่มัน apply ได้กับประเทศไทยไปสอนตามอาจารย์ต่างๆ ก็อาทิตย์หนึ่งถ้าอยู่ที่นู่นก็ สองสาม วิชา แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าเป็น office hours หรือให้เวลา ยี่สิบ นาทีให้กับนักเรียนที่อาจจะมีความตั้งใจอยากจะเป็นนักการเมืองในบ้านเกิดของเขาอะไรเงี้ยได้มาใช้เวลาอยู่กับผม แล้วก็ถามคำถามอยู่ด้วยกัน ณ ปัจจุบันก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับ ภาคเอกชนเนี่ยผมก็เรียนเริ่มต้นที่ บี บี เอ ธรรมศาสตร์ นะครับ ผมเรียนการเงินตอนปริญญาตรีไม่ได้ เน้นมาทางด้านเกี่ยวกับการเมืองสักเท่าไหร่นัก แล้วก็พอจบธรรมศาสตร์การเงินน่ะช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงหลังต้มยำกุ้งด้วยช่วงอะไรด้วยก็เป็นช่วงสถาบันการเงินที่เคยล้มไปแล้วก็กำลังจะเริ่มพยายามกลับมา recover ก็เริ่มงานชื่อที่บริษัทที่ปรึกษาชื่อ The Boston Consulting Group นะครับบริษัท The Boston Consulting Group ก็เป็นที่ปรึกษาที่มาจากอเมริกาซึ่งก็อยู่ในไทยนะครับลูกค้าก็จะเป็นพวกบริษัทเอกชนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์หรือว่ารัฐวิสาหกิจ คราวนี้ช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่ได้มีโอกาสอย่างเช่นกระทรวงพลังงานเป็นต้นเอาที่ตลกอีกอันหนึ่งก็คือคุณธนาธรเป็นลูกค้า ไทยซัมมิตมาจ้างตอนนู้นนะครับนานมากแล้วว่าถ้าจำได้ก็คุยกับคุณเอกอยู่คุณธนาธรอยู่ว่าตอนนั้นเขาต้องการที่จะ ขยายธุรกิจไปที่ประเทศอินเดีย นะครับก็ไม่ได้มีโอกาสร่วมโปรเจกต์นั้นแล้วก็ไม่เคยเจอกันตั้งแต่ตอนนั้นนะก็คือเป็นคนอื่นทำเป็นเจ้านายผมเป็นคนทำไปแต่ว่าก็ได้รู้จักกับไทยซัมมิตครั้งแรกก็คือช่วงที่อยู่ที่ Boston Consulting Group ตอนนี้อายุน่าจะสักยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามช่วงประมาณขนาดนั้น แล้วก็จุดเปลี่ยนที่มาก็ตอนนั้นมี สึนามิมามาภาคใต้ก็เข้าใจว่า อย่าโค้ดผมแต่ผมก็จำเป๊ะๆไม่ได้แต่จำได้ว่าเป็น คนที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยแหละมามา จ้างให้ทำ proposal ว่าหลังที่เกิดวิกฤตทาง ทางภาคใต้ไปเนี่ยเราจะทำอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวให้กลับมาได้ยังไงช่วงนั้นเนี่ยก็เลยได้อยู่กับทั้งรัฐวิสาหกิจที่อยู่ในอุตสาหกรรมพลังงานปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเรื่องตั้งแต่ปิโตรเลียมแก๊สมาจนกระทั่งไฟฟ้านะครับแล้วก็ธนาคารชั้นนำของประเทศไทยนะครับก็มีช่วงนั้นคือผมไม่อยากเอ่ยชื่อบริษัทนะเพราะว่ามันอาจจะเป็น confidentiality นานมาแล้วแต่ว่าช่วงนั้นก็มีธนาคารสามธนาคารควบรวมกันมันก็มีโอกาสได้ได้เข้าใจธุรกิจเหล่านั้นนะครับ รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับกระทรวงต่างๆที่เคยมามาจ้างนะครับแล้วก็ ที่ตลกก็คือว่าไอ้สิ่งที่ทำไปตอนนั้นน่ะกลายมาเป็นประเด็นการเมืองทางทางตอนนี้ด้วยนะครับ <laughs> ก็เลยได้ได้มีความรู้เรื่องพวกนี้ตั้งแต่ประมาณ สองพันสี่ สองพันห้า อย่างเช่นเรื่อง Land Bridge เรื่องอะไรพวกนั้นก็คุยกันตอนนั้นยังเป็น canal อยู่ยังเป็นคลองอยู่ก็คุยกันตั้งแต่ สองพันสี่ สองพันห้า ก็เลยตลกตรงที่ว่ากลายมาเป็น พื้นฐานในการมาเป็นนักการเมืองปัจจุบันนะครับ อพอถึงตอนนั้นปุ๊บก็ เริ่มสนใจ เรื่องเกี่ยวกับการบริหารรัฐะละไม่ได้ดูแค่ finance ของเอกชนไม่ได้ดูแค่ปตทเข้าหลักทรัพย์สามสิบห้าบาทนู่นนี่นั่นโน่นก็เริ่มสนใจการบริหารที่เป็นกระทรวงทบวงกรมหรือว่าเป็นรัฐวิสาหกิจหรือว่าความมั่นคงทางพลังงานผสมกับการทำให้ ผู้ถือหุ้นได้รับการ maximize มากที่สุดเหมือนตามที่พวกเด็ก บริหารธุรกิจเขาจะเรียนก็เลยสนใจก็เลยเริ่มสนใจว่าจะไป สมัครเรียนที่เป็นปริญญาโทที่เป็น ที่เป็นเกี่ยวข้องกับการเมืองการปกครองซึ่งในที่สุดก็สมัครไปที่ Harvard เป็นการเมืองการปกครองแล้วก็สมัครไปที่อีกที่หนึ่งมหาวิทยาลัย เอ็ม ไอ ที ก็เป็นบริหารธุรกิจก็เรียนปริญญาโทสองใบนะครับแทนที่จะเป็นสองบวกสองเป็นสี่เขาก็เรียกว่า joint degree ก็สามปีจบ ก็ยังเหมือนเดิมว่าโอเคยังอยากจะเข้าใจเอกชนเพราะว่าเหรียญมันมีสองด้านใช่ไหมก็ยังอยากจะเข้าใจเอกชนอยู่ก็เรียน finance มาแล้วแล้วก็ไปเรียน เอ็ม บี เอ ต่อที่ เอ็ม ไอ ที หลังจากที่ทำงานที่ บี ซี จี หรือว่า Boston Consulting Group แล้วก็เพิ่มเรื่องเกี่ยวกับการบริหารรัฐหรือว่า Public Policy ที่ที่ Kennedy School ต่อก็ประมาณประมาณนะช่วงนี้ในช่วงเริ่มต้นของของชีวิตการทำงาน
แล้วถ้าย้อนมาในช่วงของวัยเด็กที่เป็นเด็กชายพิธาเรามีความฝันอะไรคะ
อยากเป็นทูต <laughs> ใช่ตอนตอนเด็กๆเรื่องเกี่ยวกับภาษาเรื่องเกี่ยวกับอะไรพวกนี้จะพอทำได้ดีกว่าตั้งแต่ยังอยู่ประถม อ่าแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งก็พอไปอยู่นิวซีแลนด์ก็จะชอบพวกฟิสิกส์ชอบ biology ก็แบบอยากจะเป็นนักนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลพวกเขาเรียก marine scientist อะไรอะไรประมาณขนาดนั้น อาพอโตขึ้นมาหน่อยก็ตาม คุณพ่อที่อยู่ในภาคเอกชน ก็อยากจะเป็นวณิชธนากรหรือว่าเป็นพวก investment banker อะไรพวกนั้นก็ Merrill Lynch ภัทรพวกบริษัท Deutsche Bank เจ พี Morgan อะไรพวกนั้นก็ที่สมัครแต่สุดท้ายแล้วก็ไปจบที่ consulting หรือว่าไปจบที่ Boston Consulting Group ครับ
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า